นิสัยที่ควรต้องยกเลิกให้ได้นะ ก็คือเรื่องของการที่แบบยอมโดนลาก SL ฉันไม่มีนะ ฉันก็เลือก SL หนี มีเงินเท่าไหร่ก็หาไปเติมมาเติมไปเรื่อยๆ 7 นิสัยเสียของเทรดเดอร์ที่ต้องเลิกทำถ้าคุณอยากสำเร็จกับการเทรด วันนี้ผมมีแนวคิดนะครับให้กับทุกคนที่เป็นนักเทรดนะ ถ้าคุณสามารถที่จะเลิก 7 นิสัยนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยผมมั่นใจมากๆครับว่าพอร์ตของคุณเนี่ยจะโตแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันนะครับ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ นะครับสวัสดีครับผม mixer นะครับกิตธรันเนาะ topic ในวันนี้ก็เป็นอะไรที่นะครับหลายๆคนก็แบบอยากจะแก้นิสัยเหล่านี้เหมือนกันเนาะนะครับนิสัยที่1นะครับก็คือ 1 เข้ามั่วไม่เป็นไปตามแผน สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเราไม่จัดการก็คือ พอเรากดเทรดไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราไม่มี checklist ในการเทรดที่ชัดเจนทำให้ตัวเราเองเนี่ยเวลาเข้าเทรดไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไง เวลาแพ้เราก็จะไม่รู้ว่าแพ้เพราะเหตุผลอะไร หรือเวลาชนะเราก็จะไม่รู้ว่าชนะเพราะเหตุผลอะไร ก็ไม่สามารถที่จะทำซ้ำได้หรือจะแก้ไขปัญหาได้ ต้องแก้ให้ได้ก่อนคือต้องมีแผนก่อนครับ อันที่ 2 คือกลัวการตกรถมากๆเลยหรือว่า FOMO แล้วกันเนาะสิ่งสำคัญเลยคือการที่แบบว่าเราเห็นกราฟมันเขียวๆแล้วเนี่ยแล้วเราก็กระโดดเข้าไปเลยเนี่ยซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยทำบางคนอาจจะไม่เคยทำก็แล้วแต่นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา FOMO เข้าไปปุ๊บเนี่ยครับถ้ามันบวกมันก็โอเคครับแต่โดยส่วนมากกราฟมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น ถ้าเรายังทำนิสัยแบบนี้อยู่ เรามีโอกาสที่จะทำให้พอร์ตเสียหายได้ หรือว่าเราอาจจะเกิดการไม่มั่นใจกับการเทรดได้ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เรากดเทรดเนี่ยมันมาด้วยอารมณ์ล้วนๆเลย ไม่มีแผนชัดเจน อันที่3ครับคือเรื่องของการที่แบบยอมโดนลาก SL ฉันไม่มีนะ ฉันก็เลือก SL หนี มีเงินเท่าไหร่ก็หาไปเติมมาเรื่อยๆ โดยปกตินะสำหรับคนที่โดนลากเนี่ยไม่ได้เริ่มจากพอร์ตใหญ่นะครับ เริ่มจากพอร์ตเล็กๆก่อนนะครับแล้วปล่อยให้โดนลาก คือตอนแรกก็อาจจะติดลบที่ประมาณอาจจะหลักร้อยเหรียญอยู่นะครับ พอเวลามันโดนลากไปเนี่ยพอร์ตติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเติมเงินเข้าไป เราก็ไม่กล้า cut แล้วเพราะมันติดลบมากขึ้นจากปกติหลักร้อยเริ่มติดเป็นพันเหรียญครับ ตลาดเลวร้ายหนักกว่าเดิมอีก บางคนอาจจะติดหลักหมื่นเหรียญเลย สุดท้ายแล้วครับพอมันมากขึ้นเรื่อยๆเราไม่กล้า cut ครับแล้วก็ปล่อยจนพอร์ตแตกเงินหมดนั่นคือเหตุผลที่ทำไมถึงเราต้องมีแผนต้องไม่กลัวการตกรถถ้าเราไม่สามารถที่จะเลิกนิสัยการโดนลากได้เนี่ยโอกาสที่คุณพอร์ตจะแตกครับเยอะมาก ฉะนั้นอย่าให้มันเกิดตั้งแต่แรกมี SL ที่ชัดเจน ถ้ายอมได้ก็คือยอมตลาดมีให้เราเทรดได้ในทุกวัน ความรู้อยู่กับเราเราสามารถที่จะทำเงินกับมันได้ตลอด นิสัยที่4นะครับที่แย่มากๆเลยก็คือทนแดงไม่ทนเขียว ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยก็คือยอมโดนลาก ยอมทนแดงแบบเครียดติดต่อกันหลาย ๆ เดือน แต่พอเวลาบวกนิดเดียวก็รีบปิดทำกำไรก่อน นั่นอาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้วิธีว่าจะ take profit ตรงไหนครับ มันย้อนกลับไปที่ข้อที่1เลยก็คือไม่มีแผน ถ้าคุณมีแผนที่ชัดเจน คุณจะรู้เลยว่าโอเค ฉันจะไม่ทนแดง cut ก็ต้อง cut ตามแผน SL ก็ SL ตามแผน เวลาถือ TP ก็ต้องถือ TP ตามแผน เราเปลี่ยนใหม่ก็คือเราไม่ทนแดงแต่เราจะทนเขียวกันเพื่อให้มันถึง target นะครับแบบนี้เป็นต้น อันที่ 5 ครับก็คือไม่เรียนรู้ครับเชื่อแต่คนอื่นเลย ไปตามกลุ่มนี้บ้าง เข้าตามกลุ่มเนาะไป FOMO อาจจะแบบไปอ่านคอมเมนต์ไปตามสัญญาณไปตามอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ได้เกิดจากปัจจัยที่เราตัดสินใจในการเข้าเทรดหรือว่าการลงทุนเองนะครับถามว่าเชื่อคนอื่นได้ไหมในระดับแรก ๆ เริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเชื่อได้ ฟังหูไว้หูฟังมาเพื่อประกอบพิจารณาในการลงทุนแค่นั้นพอ แต่สิ่งสำคัญคือการที่จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ว่าเราลงทุนด้วยเหตุผลอะไร ถ้าตราบใดที่เรายังเชื่อฟังคนอื่นอยู่นะครับคือเอาง่ายๆว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมเงินของตัวเองได้ 100% ฉะนั้นนะครับอยากจะให้ทุกคนได้กลับมาควบคุมเงินของตัวเองจริงๆ 100% ถัดไปนะครับก็คือข้อที่ 6 นะครับนิสัยที่ 6 มองการเทรดเป็นเรื่องง่าย และทำอะไรแบบมักง่าย ก็คือคิดว่าเฮ้ยกดตรงไหนก็บวกอ่ะเฮ้ยการเทรดมันคงไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายแหละนะครับคือใช่ครับตอนแรกๆเราอาจจะคิดอย่างนั้น แต่หารู้ไหมว่านะครับบางครั้งเนี่ยตลาดมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเสมอ 100% ฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราทำไปด้วยเหตุผลอะไร ไม่ว่าจะเป็นการมีวินัยการฝึกบางทีเราอาจจะหย่อนเรื่องของการฝึกฝนเรื่องของการเรียนรู้เรียนก็เหมือนกันแต่ว่าเรียนยังไม่จบเรียนแบบข้ามๆบ้าง หรือศึกษาไม่ถ่องแท้มาก ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาด ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยผมใช้คำว่ามักง่ายแล้วกันเนาะนะครับกับการลงทุนแน่นอนเราก็จะหายไปง่ายๆเหมือนกันเงิน ฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนได้โฟกัสกับเงินทุนที่เราลงไปหน่อย ข้อที่ 7 นะครับไม่ตั้งใจจริงจังกับการเทรดอยู่แน่นอน พอเราไม่ตั้งใจและไม่จริงจังกับการเทรดเนี่ยผลลัพธ์มันก็เหมือนกันครับการลงทุนเหมือนกันครับเราไม่ได้จริงจังเราไม่ได้โฟกัสผลลัพธ์มันก็เป็นแบบไม่จริงจังกับไม่โฟกัสเหมือนกันสำหรับผมนะผมมองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราที่เราลงไปเนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาบริหารมันลงทุนกับมัน 100% ได้มาควบคุมกับมัน 100% จริงจังกับมันหน่อยเพราะมันเป็นเงินทุนที่เราหามาแล้วก็อยากให้มันเติบโต ฉะนั้นผมมองว่าถ้าใครที่ยังไม่พร้อมเข้ามาลงทุนในตลาดนี้ อาจจะศึกษารอไว้ก่อนก็ได้ หรืออาจจะแค่หย่อนเงินลงมาเล่นไม่ต้องเยอะมากก็ได้ จนกว่าเราจะพร้อมจริงๆครับพอเราพร้อมจริงๆเราค่อยมาโฟกัสจริงๆ ก็ได้เช่นกัน เหมือนกับช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับ 5 Minute Trader ก็คือผมก็จะมีแนวคิดอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้มาฟังมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็มีเนื้อหาทางเทคนิคต่างๆครับให้มาศึกษากัน จะบอกเลยว่าครบครันจริงๆครับตั้งแต่มือใหม่จนถึงแบบมือ expert เลยแต่สำหรับใครที่แบบอยากจะเทรดจริงจังอยากจะลง detail เป็นอาชีพเลยเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้ลงคลาสเรียนแบบจริงจังไปเลยให้โฟกัสไปเลย แบบนั้นก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนาะนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับอยากจะให้ผมมาพูดคุยเรื่องอะไร อยากจะได้ mindset แนวไหนกับรายการนะครับ 5 Minute Trader นะซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP แรกเลยแล้วกันนะครับของฝั่งของ mindset นะครับเดี๋ยวก็จะมีฝั่งของ technical อีกก็อยากจะให้ทุกคนนะครับไม่อยากพลาดเนี่ยก็คือกด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับ YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยและสำหรับใครที่สนใจลงคลาสเรียนนะครับก็สามารถที่จะทักแอดมินนะครับไปช่องทางนะครับทาง LINE ได้เลยอยากจะปรึกษาเรื่องของการเทรดก็สามารถที่จะปรึกษาได้เช่นกันเนาะเจอกันนะครับ EP ถัดไปครับว่าผมจะมาพูดเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ